วันนี้นะคะจะมาพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่งานนะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ แต่ตอนนี้อยู่ที่หน้าฟอร์จูนนะคะ Grand Fortune Hotel Bangkok นะคะ มีคุณยายขายของอยู่น่ารักมากเลย เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูนะคะ ก็จะมีพวงกุญแจนะคะ ที่มัดผมแล้วก็ที่มัดผมจุกจิกนะคะ นี่นะคะ คุณยายก็มานั่งขายอยู่ตรงนี้นะ คุณยายบอกว่าคุณยายมาจากร้อยเอ็ดนะคะ แต่ยายขายอะไรยังไงบ้างอะยาย อันนี้ อันละเท่าไหร่คะยาย
ตัวละ40 3 ตัว 100จ้า
แล้วหนังยางมัดผมเท่าไหร่คะ
หนังยางรัดผม20
อันนี้20
จ้า
แล้วคุณยายวันหนึ่งคุณยายขายได้วันละเท่าไหร่เนี่ยมานั่งตรงเนี้ย
บางวันก็ได้200-300แหละบางวันก็ได้500บางวันก็ไม่ได้
ฮะไม่ได้เลยเหรอ ยายมานั่งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ได้ ยายเพิ่งลงมานั่งฝนตก
เอาฝนตกแล้วฝนตกยายไปหลบไหนอ่ะ
ยายหลบอยู่นี่แหละ
อ๋อ
หลบอยู่ที่อย่าลงรถไฟฟ้า
แล้วยายมาตรงนี้มายายมายังไงอ่ะ
ยายขึ้นรถเมล์มา
มาไกลไหมคะ
ไม่ไกลสามเหลี่ยมดินแดง
อ๋อโอเคมาจากดินแดง โอเคงั้นเดี๋ยวหนูซื้อเต่าแล้วกัน แต่นี้นะคะ แต่หนูซื้อเต่า จ่ายตังค์ก่อน เดี๋ยวยายบอกว่าขโมยของไม่ได้นะ หนูซื้อเต่า300เลยนะยายนะ
แต่หนูจะปานียาย
บานียาย
แต่ความสุขความเจริญนะลูกนะขอให้โชคดีทำการทำงานก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะลูกนะ
<laughs> โอ้ ขอบคุณนะคะขายยายขายหมดเลยนะวันนี้นะขอบคุณนะคะไปแล้วค่ะ เราก็ช่วยซื้อเต่ามาในราคา300 บาทนะคะ เลือกตัวที่มันไม่มีพวงกุญแจด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้ก็ต้องขายไม่ออกนะคะ สงสารคุณยาย ก็ใครผ่านมาแถวนี้นะคะ พระราม 9มาอุดหนุนคุณยายหน่อยนะ จริงแล้วเมาส์กับคุณยายก่อนนานมากเลยนะ ก็แบบว่ายายมีลูกที่แบบ ติดเตียงแล้วก็ หลานเป็นคนเขียนป้ายให้นะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่งานกันแล้วนะคะ ขึ้นMRTก่อนเหนื่อยมากเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมางาน Sustainability Expo 2022 นะคะ มีถึงวันที่ 2 ตุลาค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะ จะถ่ายยังไงให้ไม่ติดคนดีเอ่ย คนก็เดินตัดไปตัดมานะคะ แล้วก็ประเด็นสำคัญคือเราหิวข้าวมากทุกคน บันไดเลื่อนคือสูงเหมือนจะไปสวรรค์นะคะ งานก็มี2ชั้นนะคะ มีชั้น LG กับชั้น G ชั้น ground ธรรมดานะคะ เดี๋ยวงานก็คือมันกว้างแล้วก็ใหญ่มากเลยนะคะ แบบมี2ชั้นแล้วคือแต่ละชั้นมันกว้างมาก เราอาจจะเดินไม่ทั่วนะ ตอนนี้หาข้าวกินก่อนนะคะ เดี๋ยวมาที่โซนนี้เลยดีกว่า SX Food Festival Hall 5 to 6 ชั้น LG นะคะ ลงไป ในที่สุดก็ได้เจอทางเข้าสักทีนะคะ เป็นฮ5กับฮ6ถึงจะมี Food Fest นะคะ ถึงจะมีโซนอาหารนะคะ แล้วก็อยู่ที่ชั้น LG เท่านั้นสวยมากเหมือนโลกอวตารเลยทุกคน ไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง จะเป็นร้านของเชฟต่างๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตย่อกล้องลง เชฟพลอย เชฟไก่ เชฟอังกฤษ เชฟเบรก มีร้านเชฟจำลอง กะเพราร้านนี้ขายดีมาก เชฟบอลเฮ้ย เพิ่งดูบิดคอยเชฟเมื่อวานเลยนะคะ นี่เจอตัวจริง เชฟจ๋า ขายส้มตำเหรอ โอ้ยตรงนี้ก็มีของเชฟต่างๆอีกนะ อันนี้ร้านเชฟป้อมร้านอาหารจีนนะคะ มีร้านของเชฟเควส ซาลาเปา อ๋อ เป็นโซนจีนนะทุกคนเขาเป็นโซนในประเทศนี่นา โนเชฟเป๋าเป้คือสวยไม่ไหว เชฟเป๋าเป้ตัวจริงคือสวยมาก เชฟจีโน่ เชฟจีโน่ทำเองเลยอ่ะ มีอะไรขายบ้างเดี๋ยวเข้าไปดู จีโน่ขายทรัฟเฟิล เป็นโซนญี่ปุ่น เอ๊ะเราเดินมาทางนี้แล้วนี่นา ตอนนี้คือหิวข้าวกินอะไรก่อนดี <laughs> เวียนหัวเลย เดี๋ยวเราจะอุดหนุนร้านเชฟบอลนะคะ จะสั่งข้าวหน้าเนื้อ150 บาท ได้มาแล้วนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่มีที่นั่งทุกคนนั่งยังไงนั่งที่ไหนก่อน เดี๋ยวไปหาที่สิ่งสถิตก่อนนะคะ นี่ก็คือกินไปแล้ว แล้วก็นึกว่าควรจะรีวิวหน่อยเนาะเพราะว่าหิวมากเลยนะคะ ก็จะมีไข่แดงค่ะ มีน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็พริกตรงนี้อร่อยมากเลยเข้ากับเนื้อตรงนี้มากเลยนะคะ แล้วก็ข้าวแบบ น่าจะอารมณ์แบบมีการผัดกับเนยมานิดหน่อยนะก็อร่อยอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเล็งร้านต่อไปละ ต้องนั่งกับพื้นนี่นะ สงสารเราไหมทุกคน ของเชฟอาแต่ว่าไม่มีไอติมโยเกิร์ตก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ ไปต่อ ตอนแรกว่าจะมาลองทานร้านเชฟพึกนะร้านเชฟพึกก็เป็นข้าวหน้าเนื้อเหมือนกัน ก็คือเพิ่งกินไปเมื่อกี้นี้เองนะคะ เศร้าเล็กๆ เดี๋ยวก่อนตรงนี้ทะลุมิติไปไหน อันนี้คือทางเข้าแล้ว เราต้องกลับไปทางเดิม เดี๋ยวดูซิว่าเชฟอังกฤษขายอะไรเอ่ย เป็นสตรอเบอรี่ครีมนะคะ ไม่ชอบขนมแบบนี้อะเชฟขอโทษนะคะ โดนัทไส้ทะลัก นี่อะร้านเชฟพึกนะคะ เมื่อกี้มาเล็งอยู่ว่าต้องมีอาหารอะไรแปลกๆแน่เลย เป็น ข้าวหน้าเนื้อนะคะ เป็นข้าวหน้าเนื้อแบบด้งนะเนี่ยเขากำลังทำ ก็ ร้านเชฟแดง ก็มีคั่วกลิ้ง ค่ะ เป็นลูกแกนะ ลูกแกมาขายนะคะ มีอะไรให้กินอีกบ้างมันเยอะมากนะคะ ที่แบบไม่ซื้อสักทีเพราะว่าเลือกไม่ได้นะ เดี๋ยวลองดูต่อนะคะ จากโซนของวงวังวนอาหารแล้วนะคะ มาอาหารแบบใหม่ก็คืออาหารแบบที่ดีต่อสุขภาพนะคะ เราเดินดูไปทั่วๆ อันนี้ก็ จะเป็นโซนแบบออร์แกนิกต่างๆ กรี๊ดต้องเห็นอะโวคาโดถูกมาก
ได้ค่ะถามได้นะคะ
อะโวคาโด35เหรอคะ
ใช่ค่ะ3ลูก100 บาท
เท่ากัน อันนี้แพงกว่า
อันนี้ 55 บาทนี่มันลูกใหญ่ มาทานได้ค่ะอันเนี้ยถ้าดำเปลือกมันออกดำๆอย่างเงี้ยค่ะคั่วอันเนี้ยทานได้แล้ว
เอา2 ลูกแล้วกันค่ะ คุณพี่เลือกให้หน่อยสิ เดี๋ยวหนูโอนนะคะ110 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้อะไรนะคะ ได้อะโวคาโดมา2 ลูก อยากกินขนมมาทุกคน ไม่ค่อยมีร้านขนมเลยนะคะ เชฟอาก็ทำให้ผิดหวังว่าไอติมรสโยเกิร์ตหมด รสอื่นก็ไม่อยากกินค่ะ เดี๋ยวไปดู ว่ามีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง นี่คือการแยกขยะของเขานะคะ มี staff แบบคอยประกบเลยว่าคุณต้องแยกให้ลงถูกถังนะคะ มันก็ดีนะเอาไปรีไซเคิลง่ายนะคะ อันนี้กลับมาที่เดิมอีกแล้ว วนเวียนอยู่ในโซนจีนหลายรอบมากเลยงงหลงทางกงกง จะซื้อของเชฟเป๋าเป้นะคะ ชานมไข่มุก กับเค้กดีกว่า2 อย่างนะคะ แล้วไปเล็กใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
งั้นเอาแบบนี้ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เอา milk tea ด้วยค่ะ
120 ค่ะ ได้ค่ะเป็นนมวัวหรือนมถั่วเหลืองดีคะ
นมวัวค่ะ
เอาไข่มุกไหมคะ
เอาค่ะ รวมเป็นเท่าไหร่นะคะ 75 บวก 140 เอ้ย
775บวก140ค่ะ
ได้ขนมแล้วนะคะ นี่ก็ได้ชานมไต้หวันของเชฟเป่าเป้นะคะ กับ เค้กนะคะ ประเด็นคือนั่งตรงไหนอีกแล้วนะคะ โอ้เจอตัวว่างแล้วหนึ่ง ไม่ทันนะคะ ทำอะไรไม่เคยทันอยู่แล้ว นั่งตรงนี้แหละ ที่เดิมที่เดียวของเรา โอเค เดี๋ยวทานแล้วก็กลับบ้านนะคะ กุ้งร้านเชฟจำลองดีกว่าไปฝากที่บ้านนะคะ ได้แล้วนะคะ ถ้าอยากจริงจังมากเลยนะคะ มีแบบต้องแยกน้ำก่อน แยกขวด เศษอาหารชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ดีมากเลย ร้านนี้น่ากินมากทุกคน ขาหมู มีแซลมอนกาแฟด้วย ไส้กรอก แต่ว่าตอนนี้คือน้ำตาลคือเต็มกระแสเลือดแล้วนะคะ ก็มาแล้วเดี๋ยวจะไปอีกโซนหนึ่งคือโซน Marketplace นะคะ เป็น Kids Zone นะคะ จะเป็นกิจกรรมสำหรับเด็กแบบถ้ามีลูกมีน้องมี baby โหสนุกสนานมาก โซน Marketplace นะคะ บรรยากาศข้างในนะคะ มีกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ชุดน่ารัก ทำไมความรู้สึกเหมือนแบบยกถนนคนเดินเชียงใหม่มามากเลยอะ ของน่ารักน่ารักเพียบเลย โอ้ยจานน่ารักไม่ไหว โอ้ยคาวาอี้มากทุกคนน่ารักมาก เครื่องสกัดน้ำผลไม้นะคะ เราเพิ่งลงคลิปไปนะ ฝากไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ เครื่องกำจัดเศษอาหารอยากได้เหมาะกับบ้านที่แบบขายข้าวแบบเรามากเลย ถ้าโอ๊กลินอยากสปอนเซอร์ติดต่อมาได้นะคะ โอ้ยต้นไม้น่าสนใจมากเดี๋ยวไปดูต้นไม้ดีกว่า หนังสือเกี่ยวกับการเป็นหนังสือเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นะคะ โอ้แล้วเขาแบบ จัดสวนสวยมากเลยอ่ะบ้านและสวนค่ะ แจกต้นไม้ฟรี ให้กรอกข้อมูลที่อยากทำไมถึงอยากได้ต้นไม้แล้วก็เอาไปได้นะคะ โอ้ยทำไมเลมอนลูกมันใหญ่อย่างนี้ นึกว่าขายนะคะจะมาซื้ออันนี้สมุนไพรฝรั่ง เคล ผักไทยก็มี โอ้ทำไมเราปลูกที่บ้านมันไม่สวยได้อย่างนี้เนาะ นี่ทารากอนนะคะดอกเหลืองๆจื้อ อันนี้เดลหรือเปล่าผักชีลาวหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันค่ะความรู้ต้นไม้ก็คือ น้อยนิดเหลือเกินแต่ชอบสวยดีแต่ปลูกก็คือไม่รอดนะ นี่อันนี้ก็เคยทำที่บ้านค่ะโดนด่าประจำเอามาวางทิ้งไว้ทำไมโลกนะคะเนี่ยแหละชีวิตเรา โอ้โหโรสแมรี่ทำไม ของเขามันสูงใหญ่ขนาดนี้ของเราก็คือ เหมือนน้องแคระ มีร้านขายต้นไม้จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปดูกัน ว้ายร้านขายต้นไม้เยอะมากว้ายร้านขายต้นไม้เยอะไม่ไหวจะไปดูกัน กระบองเพชรด้วย ตัวไหนจะกี่แสนเลย
มันก็มากระตุ้นความเพื่อเลี้ยงฟองขึ้นไงค่ะแต่ถ้าเราเด็ดหัวน้ำเลี้ยงมันวิ่งขึ้นมาตรงนี้มันไม่มีอะไรให้แตก
เหมือนกระดาษเลยสวยมากเลยค่ะ น้องกระต่ายน่ารัก เดซี่60 บาทเองอ่ะ ตัวเล็ก40อยากได้เหมือนกันค่ะ กรีดอันนี้ก็น่ารักไม่ไหวดูมันปุ๊กปิ๊กดูความปุ๊กปิ๊ก มาการเร็ต ทำไมเขาถึงทำให้มันออกลูกทุกต้นได้ คนเด็กก็จะเป็นกิจกรรมแบบวิทยาศาสตร์แบบนี้ดีมากเลยอ่ะประเทศเราไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วว่าใครชอบศิลปะอย่างเงี้ย เหมือนเราถ้าถูก support ไปในทางนี้เราอาจจะโตมาเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้นะคะ เนี่ย ก็แบบตัดกระดาษแล้วแบบโปรเจกต์มันคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำมาจากคิดว่าทำมาจากรีไซเคิล
SDG ช่วยเสริมพลังให้ทุกคนได้อีกแต่ต้อง ในตอนนี้เราจะมาคุยกันว่าหากจะนำ SDG ไปใช้
พระเจ้าน้องคนนี้อายุแค่11 ปีเอง คุณน้องสามารถสร้าง โมเดลได้ขนาดนี้ เก่งจังเลยอ่ะ น้องคนนี้ก็11ขวบเหมือนกันโอ้โหแบบ วางแผนในโครงการโซลาร์เซลล์ต่างๆมากมาย มีหนมมีแลบด้วยนะว่าไปเจ๋งมากเลยเห็น detail นะคะ ว้าว ประมาณนี้นะคะเนี่ยเมื่อก่อนเราชอบทำอะไรแบบนี้มากเลยอะ แต่ไม่รู้ว่ามันต้องจบมาเรียนอะไรนะคะ ปรากฏว่าอันนี้คือ น้องอายุ12ขวบทำเนี่ยเราเคยบังคับขู่เข็ญให้พ่อเราทำแบบนี้ให้นะพ่อก็คือทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องทำไปตามที่ลูกอยากให้เป็นนะคะ เนี่ยชอบอะไรแบบนี้มากเลยแต่ว่า เรามาผิดทางเนาะว่าชีวิตเรามาผิดทางนิดนึงนะคะ ไฮ น่ารักอะ ดูของน้องยูนิคอายุ10 ปี คุณน้องแบบ detail มาก น้องมีห้องลับอยู่ใต้ดินมีชั้นสองมีนกกระจิบด้วย มีเตียงแล้วก็มีแบบอันนี้คืออะไรอ่ะดู เป็นอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ยน่ารักอ่ะ โซนผู้พิทักษ์มหาสมุทรด้วย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน มีพื้นที่ให้นั่งอ่านหนังสือแล้วก็มีหนังสือเยอะมากเลยนะคะ
เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย
สำหรับแบบผู้ปกครองที่แบบมากับพี่เลี้ยงใช่ไหมอ่ะก็พาลูกมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วเราก็คือไปช้อปปิ้งอยู่ที่ห5 ห6บูธอาหารได้เลยนะคะ เก๋เลิศจะไม่มี
ขอแค่นึกถึง4หลักการ
วันนี้เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะทุกคนไม่ไหวแล้วนะคะเหนื่อยมากนักศึกษาเยอะมากคนเยอะมากเวียนหัวบึ้งๆนะคะก็มีอาหารอร่อยเยอะมากเลยนะก็มีกิจกรรมเยอะนะคะใครที่แบบว่ามีลูกๆน่าจะสนุกนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ